สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Coach Bow Trader นะคะวันนี้สำหรับพี่ๆมือใหม่นะที่กำลังเข้าสู่ในตลาด Forex นะคะบอกเลยว่าง่ายสุดๆเป็นเทคนิคที่เราเนี่ยได้คัดกรองออกมาแล้วนะคะว่าสามารถใช้เทรดได้จริงๆและเทคนิคนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของเทคนิคการเทรดแบบ Demand Supply นั่นเองนะคะซึ่ง Demand Supply เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเทคนิคหนึ่งนะคะที่ใช้กับทองคำได้ดีมากนะคะนอกจากทองคำแล้วเนี่ยคู่เงินก็ใช้ได้ดีเช่นเดียวกันค่ะแต่คู่เงินเนี่ยต้องเน้นย้ำว่าจะเน้นในเรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญซะมากกว่าเนาะแต่ถ้าเป็นทองคำนะคะจะเน้นเรื่องของ Demand Supply เป็นหลักนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการเทรดยังอ่านกราฟไม่ค่อยเป็นดูกราฟไม่ค่อยเป็นนะคะบอกเลยว่าพี่ดูแค่3แท่งเทียนนี้พี่ก็สามารถเทรดได้แล้วค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับกราฟของ IQ Option นั่นเองนะคะซึ่งบอกเลยว่า IQ Option เนี่ยมีฟังก์ชันให้เราเลือกเทรดหลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Forex เนาะทองคำน้ำมันตลาดหุ้นนะคะก็สามารถเทรดได้ทั้งหมดเลยรวมถึง Binary Option ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าวันนี้พี่อ่านกราฟเป็นพี่เทรดได้ทุกตลาดค่ะไม่ว่าจะคู่ไหนก็ตามแต่เราใช้เทคนิคเดียวกันได้นะคะคือพฤติกรรมกราฟส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะมีความคล้ายคลึงกันแต่ในส่วนลักษณะเด่นของแต่ละคู่เงินเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะซึ่งเทคนิคส่วนใหญ่สามารถใช้งานได้จริงแต่ก็จะมีบางเทคนิคเฉพาะนะคะที่เราจะใช้สำหรับคู่เงินคู่นี้คู่ทองคู่นั้นอะไรอย่างนี้นะคะจะต้องเป็น advance นิดนึงนะคะแต่ก็สามารถเข้าเรียนได้นะคะใน YouTube ของโบนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวโบก็จะค่อยๆปล่อยของออกไปนะคะ <laughs> โอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะในส่วนของหน้า IQ Option นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยโบก็มาเลือกเทรดในคู่ของ UJ นะคะหรือ USD JPY นั่นเองนะคะทุกคนโบจะใช้เป็นในส่วนของ Candlestick นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี Heikin Ashi ด้วยเนาะที่เป็นแบบการบ่งบอกแรงของกราฟนะคะว่าฝั่ง buy ฝั่ง sell อันไหนมันมากกว่ากันได้เหมือนกันนะคะมีหลายๆคนมีนักเทรดหลายๆท่านนะคะที่ใช้ Heikin Ashi ในการดูก็ได้เหมือนกันนะคะแต่สำหรับเทคนิคโบนะคะคือเทคนิคของแต่ละคนเนี่ยต่างกันถ้าทำกำไรได้คือจบอ่ะเอาง่ายๆคือเทคนิคไหนก็ได้แต่ทำกำไรได้คือจบนะคะทีนี้เนี่ยโบก็จะมาให้ดูนะคะในส่วนของ3แท่งเทียนนี้นะคะเดี๋ยวโบจะทำเป็น backtest ให้ดูนะคะว่า3แท่งเทียนนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงๆไหมนะคะทีนี้เราลองไปดูกันเลยค่ะสำหรับกลุ่มแรกนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นแท่งเทียน วิธีการดูนะคะ วิธีการดูนะคะ เราจะดูแท่งเขียว แดงและเขียว เราจะดู 3 แท่งแบบนี้นะคะ แท่งแรกเป็นเขียว แท่ง 2 เป็นแดงนะคะ แท่ง 3 เป็นเขียว และต่อมาค่ะ แท่งที่ 4 เขาจะเกิดเป็นแท่งเขียวอีกแท่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราเจอทั้งหมด 3 แท่งแบบนี้คือแท่งเขียว แท่งแดง และก็เขียวนะคะ มีโอกาสที่แท่งที่ 4 ของเขาเนี่ยจะเป็นแท่งเขียวขึ้นมาอีกแท่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ 3 แท่งนี้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ confirm การเข้าออเดอร์ buy ได้เลยนะคะอ่ะลองไปดูตัวอย่างอื่นต่อนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างนี้กันค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่ามันจะเป็นแท่งเขียวแท่งแรกนะคะ แท่งที่ 1 เป็นเขียวเนาะ แท่งที่ 2 เป็นแดงนะคะ และแท่งที่ 3 เป็นเขียว แล้วเราลองมาดูแท่งที่ 4 นะคะ เห็นไหมว่ากราฟขึ้นค่ะทุกคน อันนี้นะคะโบใช้ในส่วนของ time frame 10 นาทีนะคะ ทีนี้ค่ะเราลองไปดูตัวอย่างอื่นต่อ เห็นไหม เขียวแดงเขียวค่ะทุกคนจำง่ายมากนะคะ เขียวแดงเขียวแบบนี้นะคะ และแท่งที่ 4 เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเขียวต่อไปอีกแท่งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย pattern นี้นะคะมาจาก demand นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งใน pattern ของ demand supply นะคะ ซึ่ง demand เนี่ยเราจะใช้ในการเทรดหน้า buy อยู่แล้วเนาะ อันนี้นะคะก็เสริมให้นะคะ บอกเลยว่าเทคนิคนี้นะ ดูง่ายมากนะคะ เราใช้ได้จริงๆนะคะทุกคน ยิ่งทองคำนะ ถ้าเจอ pattern นี้เขียวแดงเขียว แท่งที่ 4 เขียวแน่นอน ลองไปดูเลยนะคะ แต่แนะนำให้ใช้ในส่วนของกราฟที่ใน time frame ใหญ่นิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 15 นาที 30 นาทีขึ้นไปเนาะจะใช้งานได้ดีกว่านะคะ แต่ถ้าวันนี้เนี่ยพี่ไปดูใน time frame เล็กๆเนาะไม่ว่าจะเป็น 1 นาที 5 นาทีนะคะ อันนี้ดูความเคลื่อนไหวของกราฟพอนะคะ ไม่ต้องเปิดออเดอร์ตาม ดูแค่ว่าถ้ามันเป็นเขียวแดงเขียวแบบนี้นะ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะคะ โอเคไหม เห็นไหมคะ พอเป็นเขียวแดงเขียวปุ๊บเนี่ยแท่งที่ 4 เป็นเขียวอีกแท่งหนึ่งตลอดเลยนะคะ แต่จะบอกว่าทุกเทคนิคไม่มีอะไร 100%นะคะ แต่ส่วนใหญ่ภาพรวมเท่าที่ดูมาคือเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่า เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เขาเรียกว่าเราไม่ได้จะมาเอาชนะตลาดแบบ 100%ไม่ใช่ค่ะพี่ วันนี้เราต้องการแค่ให้เราอยู่ได้ อยู่กลมกลืนกับตลาดไปได้เรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ทำให้เราแบบชิลๆมากกว่านะคะ เห็นไหมคะว่า pattern นี้เขียวแดงเขียว ยิ่งเป็น step แบบนี้ขึ้นไปเนี่ยก็คือว่าไปเรื่อยๆเลยนะคะ เห็นไหม เขียวแดงเขียวแบบนี้ค่ะ แท่ง 1 เป็นเขียว แท่ง 2 เป็นแดง แท่ง 3 เป็นเขียว มีโอกาสที่แท่ง 4 นะคะ จะเกิดเป็นแท่งเขียวต่อไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็น 3 แท่งนี้เกิดขึ้นครบเมื่อไหร่นะคะ เราสามารถที่จะเปิด follow buy ได้เลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นการเทรดแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะรู้ได้ว่า เราควรที่จะ follow ไม้ buy ต่อไปไหม ถ้าเกิดว่ามีเป็นแท่งเขียวแดงเขียวขึ้นมาแล้วนะคะอ่ะเราก็เปิดออเดอร์ buy ไปเนาะ แล้วก็ให้เรานะคะไปปิดออเดอร์แถวแนวต้านก็ได้นะคะ อันนี้เนาะเป็นเทคนิคในส่วนของการตั้ง TP นะคะ ถ้าเราเจอแท่งเขียวแดงเขียวแบบนี้ปุ๊บ เราเปิดออเดอร์ buy ไปเป็นแท่งที่ 4 ค่ะ พอแท่งที่ 4 เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปออกออเดอร์หรือปิดออเดอร์ตรงไหนนะคะ เราก็ไปดูที่แนวต้านได้เลยนะคะ แนวต้านอยู่ตรงไหนนะคะ ให้เราปิดไม้ buy ออกก่อนนะคะ เพราะว่า ปกติแนวต้านเนี่ยเขาจะทำการ sell เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราถือไม้ buy ไปค่ะ แล้วเราไปเจอแนวต้านแล้วไม่ยอมปิดเนี่ย มีโอกาสที่กำไรของพี่นะคะจะลดลงนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเปิดออเดอร์ไม้ buy ขึ้นมา ปิดก่อนถึงแนวต้านนะคะ หรือปิดก่อนถึงโซน supply นั่นเองค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมด 3 แท่งที่เป็นเทคนิคในการเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าอันนี้คือเทคนิคของการใช้ demand zone นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ถ้าได้ผลไม่ได้ผลยังไง ลองมาคอมเมนต์กันได้เลยนะคะทุกคน หรือถ้าอยากให้โบสอนเรื่องไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย